คลอดรับปีใหม่ ลูกวัวสุดแปลก มีหกขา เจ้าของเชื่อมาเกิดใหม่ให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ เมื่อเจอลูกวัว เกิดใหม่นะคะ สุดแปลกเลยนะคะ มีหกขานะคะ แต่แข็งแรงดีนะคะ เจ้าของเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ วัวประหลาดตัวนี้นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสี่ หมู่สี่ บ้านเขาแก้ว ตำบลวังคีรี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนะคะ เป็นบ้านของนางอารมณ์อายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ เจ้าของวัวนะคะ บอกว่าวัวเพศเมียอายุ หก ปีที่บ้านได้คลอดลูกออกมานะคะ สุดแปลกคือมีหกขานะคะ ปกติวัวจะมีสี่ขานะคะ แต่วัวตัวนี้คลอดลูกออกมามีหกขานะคะ แต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ โดยลูกวัวตัวดังกล่าวนะคะ มีอายุได้สี่วันนะคะ เป็นเพศเมียนะคะ เจ้าของตั้งชื่อให้ว่าน้องปีใหม่นะคะ มีสีน้ำตาลดำนะคะ กำลังดูดนมแม่วัวเพศเมียนะคะ ชื่อลางสาดอายุ หก ปีนะคะ อยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันข้างบ้านนะคะ ซึ่งน้องปีใหม่มีร่างกาย ทุกส่วนเหมือนวัวปกตินะคะ แต่ที่น่าแปลกคือมีขาอยู่บนแผ่นหลังสองขานะคะ บริเวณแผ่นหลังซ้ายหนึ่งขาแล้วก็แผ่นหลังขวาอีกหนึ่งขานะคะ รวมเป็นหกขานะคะ โดยนางนุจรินนะคะ ผู้ดูแลวัวเปิดเผยว่าน้องปีใหม่คลอดเมื่อ เก้านาฬิกาของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลอดปีใหม่เลยนะคะ ตอนคลอดก็ปกติดีเหมือนวัวทั่วไป ซึ่งเธอแล้วก็เจ้าของเข้าไปดูถึงกับตกใจนะคะ เมื่อพบว่ามีหกขา แต่ขา อีกสี่ขาก็เหมือนปกติทั่วไปนะคะ ส่วนขาที่งอกออกมาก็อย่างที่บอกนะคะ คืองอกตรงแผ่นหลังนะคะ และยังเดินและวิ่งได้ตามปกติเหมือนวัวทั่วไปแข็งแรงดีนะคะ โดยวัวตัวแม่ก็คอย คลอดลูกออกมา สองตัวแล้วนะคะ ปกติทุกอย่างนะคะ ซึ่งคนที่เลี้ยงบอกว่ารู้สึกแปลกใจนะคะ แปลกตาเพราะไม่เคยพบเห็นมาก่อน ต่อไปนี้ก็จะเลี้ยงไว้อย่างดีนะคะ หากใครมาขอซื้อราคาแพงแค่ไหนก็จะไม่ขายนะคะ และขอเลี้ยงไว้จนกว่าจะสิ้นอายุขัยไปเองนะคะ หลังจาก เรื่องดังกล่าวแพร่สะพัดออกไปนะคะ ชาวบ้านก็เดินทางมาดูกันเป็นจำนวนมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ชาวบ้าน รวมทั้งคนเลี้ยงนะคะ ทางตีเลขเด็ดนะคะ โดยบอกว่า เก้านี่ต้องมาแน่นะคะ แล้วก็สี่หกนะคะ บางคนก็บอกว่าเก้าสี่หก บางคนก็บอกว่าหนึ่งเก้าหกนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ด้านนางอารมณ์นะคะ เจ้าของวัวบอกว่าวัวตัวดังกล่าวเป็นวัวของ เธอนะคะ มาฝากให้นางสาวนุชรินนะคะ ซึ่งเป็นหลานนะคะ ให้เลี้ยงไว้ประมาณสองปีแล้วนะคะ เพราะบ้านของเธอเป็นห้องแถวไม่มีที่เลี้ยงนะคะ หลังจากที่ทราบว่าวัวคลอดลูกนะคะ เธอก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะถือว่าได้เป็นของขวัญปีใหม่เมื่อเข้ามาดูกับแปลกประหลาดเพราะมีหกขา จึงคิดทันทีว่าน่าจะได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตรับปีใหม่ตั้งชื่อเลยว่าน้องปีใหม่นะคะ เธอบอกอีกว่ายืนยันนะคะไม่ขายแน่นอนแม้จะให้ราคามากเท่าใดนะคะ หลังจากนั้นหากเป็นไปได้ก็อยากให้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังนะคะ เข้ามาดูว่าน้องแข็งแรงแค่ไหนนะคะ มีความผิดปกติทางร่างกายอย่างไรบ้าง เพราะว่าเธอไม่มีความรู้นะคะ แต่สิ่งที่กลัวและกังวลหลังจากนี้จะมีคนมาขโมย ซึ่งจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ นี่เลยชาวบ้านก็มาดูแบบนี้นะคะ แล้วก็พวงเลขเด็ดไปด้วยนะคะ บางคนก็อย่างที่บอกนะคะ เลขบ้านเลข วัวนี่มาครบเลยนะคะ เลขที่บ้านก็คือหนึ่งเก้าสี่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ